คำถามยอดฮิตทำไมพี่ถึงแพ้ข้าว วันนี้มาตอบคำถามกัน จริงๆบุ๊กไม่ได้แพ้ข้าวตั้งแต่เกิดนะคะ เพิ่งจะแพ้ตอนโต จุดเริ่มต้นก็คือโดนแมลงกัดที่คอ ไปโดนแมลงกัดในป่านะคะ แล้วก็แมลงกัดที่คอปุ๊บก็จะเป็นแผลใหญ่บุ๊กก็จะมีอาการคัน แล้วก็ไม่ได้ไปหาหมอในตอนนั้นก็คือแผลก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจนกลายเป็นติดเชื้อในกระแสเลือด พอติดเชื้อในกระแสเลือด ผื่นก็เริ่มขึ้นอย่างไม่รู้สาเหตุ บุ๊กก็เลยไปทำ skin test พอทำ skin test แล้วก็รู้สารภายนอกเบื้องต้นที่เราแพ้ว่ามีอะไรบ้าง บุ๊กไปทำ skin test ที่โรงพยาบาลโรคผิวหนัง หลังจากที่งดสารกระตุ้นภายนอกแล้ว อาการแพ้ก็ยังไม่หาย ยังขึ้นขึ้นหายหายอยู่ ก็เลยไปเจาะเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝง หลังจากที่เจาะเลือดก็จะได้ list ที่แพ้อาหารมาประมาณ ยี่สิบ กว่าชนิดนะคะ เดี๋ยวบุ๊กจะแปะไว้ให้ดูนะบุ๊กแพ้อะไรบ้าง ตอนนั้นบุ๊กไปเจาะเลือดที่เอ่อ Wellness Clinic นะคะ Holy Wellness Clinic นะ แต่ว่าตอนนี้เอ่อรู้สึกว่าคลินิกน่าจะไม่ได้เปิดแล้วนะคะ ใครที่อยากเจาะเลือดหาภูมิแพ้อาหารแฝงตอนนี้มีที่โรงพยาบาลทั่วไปเลยนะ สามารถไปติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเลยค่ะ หลังจากที่แชร์ประสบการณ์อาหารแพ้ข้าวมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็พบว่ามีคนแพ้ข้าวเหมือนบุ๊กเยอะมาก ใครแพ้ข้าวเหมือนกันและกินอะไรแทนหรือมีวิธีการปรับตัวยังไงมาแชร์กันนะ วันนี้มาแชร์สั้นๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเคยรวบรวมอยู่ในคลิปที่ปักหมุดนะ ใครไปดูคลิปที่ปักหมุดได้หรือว่าใครมีอะไรสงสัยนะคะ คอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวบุ๊กมาตอบนะ